แปะไว้ก่อน เราอยากได้จุดที่เราต้องพัฒนาด้วยนะ
โอ้โห
แบบไม่ต้องชม
ใช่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 
ซ้ำหมด ชมได้ แต่ว่าถ้าเรารู้จุดที่เราต้องพัฒนามันก็จะดีต่อเราด้วยอะไรเงี้ย พูดได้เลย
ของหนูยังไม่เห็นเลยพี่ลูกจันทร์พี่ลูกจันทร์รู้คาดหวัง
คนเรามันไม่ดีไปซะหมด
แต่พี่เป็นคนที่ถ้าหนูอยากพัฒนาหนูจะไปถามพี่
อ่าใช่
พี่เป็นคนแบบ
ยินดีค่ะ
พี่เป็นคนแบบว่ามองกว้างอ่ะ อย่างสมมติหนูเล่นอ่ะพี่อาจจะมองผ่านๆไปได้อ่ะแต่เวลาหนูถามอ่ะพี่รู้เลยว่าพี่จะต้องบอกหนูตรงไหนว่าเฮ้ยมีอันนี้นะ ปกติถ้าเราถามอ่ะมันอาจจะมีแค่แบบแนะนำอันเดียวอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบมอง แบบไม่ได้แบบตั้งใจดูขนาดนั้นนี่เขามาสักพักเขานึกได้อีกอ่ะแสดงว่าเขาตั้งใจดูมากๆแล้วถ้าเชื่อว่าถ้าใครไปถามอ่ะเขารู้หมดเลย เป็นคนที่ นั่นแหละแบบสอนหนูว่า แบบเนี่ยเมื่อกี้หนูร้องไห้ใช่ปะเขาลากหนูลงมา acting เลยอะพอหนูร้องไห้เสร็จอะมาเริ่มเลยเราจะได้แบบไม่เศร้านานอะไรเงี้ย คือหนูเลิกเศร้าแล้วหนูเหนื่อยไง
รู้สึกว่าพี่ลูกจันทร์อันนี้เป็นแบบเป็นคุณภาพที่พี่ลูกจันทร์มีแล้วเพราะว่าพี่ลูกจันทร์รู้แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่ามันช่วยน้องๆได้เยอะมากขนาดไหนอ่ะคืออุ๊ยพี่ลูกจันทร์เป็นคน รู้จุดว่าสถานการณ์นี้ถ้ามันมีสิ่งนี้เข้าไปอ่ะภาพรวมออกมาโอเคขึ้นแน่ๆแล้วมันก็ดีขึ้นแน่ๆจริงๆเช่นแบบเวลา on stage อะไรเงี้ยพี่ลูกจันทร์จะเป็นคนที่แบบ ตั้งแต่วัน ประกาศ 16 คนแล้วพี่ลูกจันทร์จะอยู่หลังเวทีแล้วพี่ลูกจันทร์ก็จะแบบ breathing exercise ทุกคนจะแบบวุ่นวายกับท่าเต้นท่านู่นนี่นะใช่คือทุกคนจะพะวงมากแล้วคือโฟรู้สึกว่าหลายๆคนในเนี้ยค่อนข้างมี self awareness อยู่แล้วแต่คือพอสถานการณ์ขบขันคับขันอะ มันจะลืม ใช่พี่ลูกจันเป็นคนที่มีสติแล้วก็แบบโอเคทุกคนฟังหายใจเข้าโฮไว้4 วิหายใจออกใช่แล้วคือทีเนี้ยแบบใช่ใช่ไหมใช่ไหม
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้ส
แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่า
ิ
คนเดียวนะตอนนั้น
ทุกคนวิ่ง
ไม่ สถานการณ์
เดิน blocking นี้ต้องอันนั้นต้องอันนั้นพี่ลูกจันใจเย็นๆอ่ะทุกคนหายใจเข้า
ใช่
หายใจเข้า
กั้นไว้ หายใจออกอย่าเป็นคนเดียวที่จะเน้นเรื่องนี้
แล้วมันหนูได้ยินต่อว่าอะไรนะทำเสร็จแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมอะไรสักอย่าง หนูได้ยินถ้าจำไม่ผิด